กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคแนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะแอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางของเมื่อวานนะคะเราค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะเฉพาะกิจนะคะ35มาตัวเน้นตัวชอบนะให้ตัวเด่น01ก็เข้านะคะให้ตัวเด่น1นะคะ นอยปกติ87นะคะหลุดเสียดายนะคะ17ก็หลุดให้เด่น1นะคะแอดมินเจาะไม่เข้าเสียดายนะคะเบิ้ล11นะคะ ก็ไม่เอาอีกนะคะดูสิ42ก็หลุดนะคะ88ก็หลุด25ก็หลุด เข้าแต่เฉพาะกิจนะคะพี่น้องโอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันนะคะ งวดนี้ขอให้มาสุดซอยนะคะน้องพี่น้องสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี4 1 7 8 6 9นะคะ แอดมินให้เด่นนะคะ7กับ9นะคะ79นะคะจับคู่ได้นะคะ79 79 76นะคะตามด้วยนะคะ สวยนะคะแอดมินคำนวณเจอนะคะสำหรับเด่น7นะคะก็จะมี70นะคะ71 78นะคะ แล้วก็จะเป็น74นะคะ สำหรับเด่น9นะคะก็จะมี90 91 96 98นะคะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็น41 6116นะคะ5115แล้วก็5225นะคะแถม82นะคะ60แปลงร่างได้นะคะน้องพี่น้อง68สำหรับกันเบิ้ลนะคะ ก็จะมี11นะคะ มี11มี77นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะจะเป็นคู่นี้เลยนะคะ7679นะคะ ก็71ไม่แน่อาจจะมาอีกรอบหนึ่งนะคะ9889นะคะ8778นะคะ1661จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกด love กดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า